สวัสดีนักเรียนทุกคนวิชาคณิตศาสตร์นะครับวันนี้เรามาสนุกเกี่ยวกับเรื่องโจทย์ปัญหา การบวกลบคูณหารระคนนะครับ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างนะครับที่เราจะเรียนกันนะครับตัวอย่างก็คือ มีว่าดวงใจซื้อคุกกี้มา100 ชิ้น แบ่งให้น้อง2 คน คนละ5 ชิ้น คุกกี้ที่เหลือแบ่งใส่ถุง6 ถุง ถุงละเท่าๆกันมีคุกกี้ กี่ถุงถุงละกี่ชิ้นนะครับอันนี้คือโจทย์ที่เราจะต้องมาคิดวิเคราะห์กันนะครับว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างนะครับ โจทย์ถามอะไรถามว่ามีคุกกี้กี่ถุงถุงละกี่ชิ้นนี่คือโจทย์ต้องการทราบนะครับโจทย์กำหนดอะไรมา โจทย์กำหนดอะไรมาให้เรานะครับ กำหนดมาให้ว่าดวงใจมีคุกกี้เท่าไหร่ครับ100 ชิ้น แบ่งให้น้อง2 คนคนละ5 ชิ้น แล้วคุกกี้ที่เหลือแบ่งใส่ถุง6 ถุงอันนี้คือโจทย์กำหนดมาให้นะครับ โจทย์กำหนดมาให้ <coughs> เพราะฉะนั้น เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างนี้นะครับ100ลบวงเล็บ2คูณ5วงเล็บปิดหารด้วย6เท่ากับเท่าไหร่นะครับ วิธีทำแบ่งให้น้องคนละ5 ชิ้น น้องกี่คนครับน้อง2 คนเอามาคูณนะครับ มาทำในวงเล็บนี้ก่อนนะครับ2คูณ5 2 5เท่ากับ10นะครับเพราะฉะนั้น ได้คุกกี้คนละ10 ชิ้นนะครับ2 คนรวมแล้วได้คุกกี้ <coughs> คนละ10 ชิ้น ดวงใจซื้อคุกกี้มา100 ชิ้น ได้คุกกี้คนละ10 ชิ้นเอามาทำไมกันครับ เอามาลบกันนะครับ100ลบด้วย10เหลือ90เพราะฉะนั้นเหลือคุกกี้เท่าไหร่ครับ90 ชิ้น แต่โจทย์ยังถามต่อไปว่าแบ่งใส่ถุงนะครับแบ่งใส่ถุง6 ถุงเพราะฉะนั้น ถุงละกี่ ชิ้นนะครับมาดูว่าคุกกี้ถุงละกี่ชิ้นเพราะฉะนั้นก็90หารด้วย6หารด้วย6นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ15 ชิ้นนะครับ15 ชิ้นก็คือคำตอบว่า คุกกี้กี่ถุงถุงละ15 ชิ้นนะครับนี่คือคำตอบนะครับ ต่อไป นักเรียนดูการบ้านนะครับการบ้านวันนี้นะครับ นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาเปิดหน้า133นะครับ นักเรียนต้องทำ ข้อ3และข้อ5นะครับ2ข้อนะครับ2ข้อและก็อย่าลืม ท่องสูตรคูณนะครับท่องสูตรคูณ แม่7กับแม่8นะครับท่องสูตรคูณแม่7กับแม่8แล้วอัดวิดีโอการท่องสูตรคูณส่งมาให้คุณครูนะครับ เลขนักเรียนก็ทำลงในสมุดแล้วก็ส่งมาด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ